จากจุดเริ่มต้นที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง หลังจากได้รับโอกาสสู่การทำอาชีพปลูกต้นไม้ใหญ่ประดับอาคารสถานที่เมื่อเกือบ 30 ปีก่อน วันนี้ชาวตำบลชะอมไม่เพียงเอาชนะความยากจน พวกเขายังมีส่วนสำคัญที่ทำให้ตำบลชะอมมีชื่อเสียง คือนอกจากจะเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้ขุดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ยังเป็นแหล่งผลิตป่าที่เพิ่มออกซิเจนให้กับโลกด้วย
ภูมิใจหนึ่ง ตำบลชะอม ถึงจะปลูกไม้ ขุดไม้ออกมาจากดิน นะขุดไม้ออกมาจากดินต้นไม้ที่อยู่แผงคุณสายบัวจะแผงต่างๆเนี่ย จะถูกไปปลูกในที่ว่างเปล่า ปลูกในที่ว่างเปล่าที่เป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วสามารถที่จะสร้างป่าสีเขียวให้เกิดกับธรรมชาติสิ่งใดที่นะเขาบอกว่าดินขาดฟ้า ป่าขาดฝนคนขาดใจต่อไปถ้าใช้ระบบไม้แล้วก็มานิยมไม้ขุดล้อมรณรงค์ช่วยกันนี่ดินจะไม่ขาดฟ้า ฟ้าจะไม่ขาดฝนคนจะไม่ขาดใจโลกนี้จะลดสภาวะโลกร้อน
แม้เวลาจะผ่านไปเกือบ3 ทศวรรษ แต่ตำนานการเกิดอาชีพไม้ขุดล้อมของตำบลชะอม ยังคงเป็นที่เล่าขานและกล่าวถึงเสมอๆ โดยเฉพาะจุดเริ่มต้นของอาชีพที่เกิดจากการช่วยเหลือของอาจารย์มีชัยวีระไวทยะ นายกสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน และบริษัทมีโร่แอนด์ไรมอนแลนด์จำกัด ที่ได้นำโครงการรักชนบทเข้ามาที่หมู่บ้านชะอม เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้ใหญ่สำหรับประดับอาคารสถานที่ เช่น หมู่บ้าน สนามกอล์ฟ โดยบริษัทให้เงินช่วยเหลือและยินดีรับซื้อคืนทั้งหมด
ท่านทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ ก็บอกว่าอาชีพหลักก็ ปลูกข้าวโพด แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ให้ดูแล้วเนี่ย กำไรมันไม่สูงเลยและอนาคตมันน่าจะดีก็มีข้อแนะนำจากคนในบริษัทว่าน่าจะเปลี่ยน อาชีพไปเป็นอย่างอื่นก็ถามบริษัทว่าอาชีพอะไรล่ะบริษัทก็บอกไม่รู้ บอกอย่างนั้นออกไปดูกันก็ไปดูข้างนอกจนในที่สุดบอกนี่แหละ ที่สนใจจะทำนะก็ได้คัดเลือกต้นไม้มี12ประเภทอะไรก็ว่าไปแล้วก็มาเริ่มทำกันจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ช่วงแรกๆนั้น คนรุ่นบุกเบิกอย่างลุงสายบัวพาศักดิ์ยอมรับว่า รูปแบบการให้ของอาจารย์มีชัย และบริษัทมีโร่แอนด์ไรมอนแลนด์จำกัด ที่อยากให้ชาวบ้านลืมตาอ้าปากได้อย่างยั่งยืนนั้น เป็นเรื่องที่ไม่คุ้นชิน และนับว่าแปลกใหม่ทีเดียว เพราะไม่ใช่การช่วยเหลือแบบหาปลามาให้เหมือนที่เคยมีมา และไม่ใช่การช่วยเหลือแบบให้เบ็ดไว้ตกปลา แต่เป็นการฝังรากลึก สอนให้ชาวชะอมรู้จักและลงมือ ลงแรงเพาะต้นไม้ด้วยสองมือของตนเอง ซึ่งแม้ว่าในช่วงแรกๆอาจจะเป็นการลองผิดลองถูกบ้างแต่ในที่สุดชาวชะอมก็สามารถสั่งสมองค์ความรู้ทั้งเทคนิคการคัดเมล็ดพันธุ์การเพาะต้นกล้าการล้อมไม้การย้ายไม้จนกลายเป็นมืออาชีพทำไม้ขุดล้อม การนำโครงการปลูกต้นไม้มาให้ชาวบ้านทำเป็นอาชีพแทนการปลูกพืชเกษตรทั่วไปที่ใช้เวลาเพียง 3-4 เดือนก็ขายได้แล้วต่างกับต้นไม้ที่ใช้เวลามากกว่า 1-2 ปีขึ้นไปรวมถึงการสอนให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ คือจากค่าใช้จ่ายในการปลูกต้นไม้ทั้งหมดไร่ละ 8,000 บาทชาวบ้านจะได้รับเงินจากโครงการไร่ละ 4,000 บาทหรือ 50% ทำให้ชาวบ้านหลายรายไม่มั่นใจและไม่อยากรอคอยจึงหันกลับไปทำเกษตรเหมือนเดิมคงมีเพียงรุ่นบุกเบิกเช่นลุงสายบัวพาศักดิ์ที่ยังคงปักหลักเรียนรู้สู้กับอุปสรรคต่างๆอย่างทรหดอดทนจนในที่สุดก็ได้ชิมความสำเร็จที่มาพร้อมกับรายได้เป็นกอบเป็นกำ
ท่านก็หาตลาดให้แบบชัดเจนแล้วก็มีการต่อยอดมีการติดตาม แล้วก็สร้างกลุ่ม สอนเรื่องราวของการสร้างกลุ่มสร้างความรับผิดชอบ แล้วก็สร้างความซื่อสัตย์ฉันใช้คำพูดอยู่คำคือ you win my win หรือ win win ทุกคนชนะ ทุกคนได้เราจะไปพร้อมกัน
ค่ะตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่พอทำไปทำมามันก็ดีขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยก็มั่นใจขึ้น
ตอนแรกๆบอกลุงว่าไงอย่าไปทำเลยอย่างนี้เปล่า
<laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเพราะทำอะไรมันก็ขาดทุนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีไงทำมาก็เจ๊งแล้วเจ๊งอีก <laughs> ทำไม้ล้อมก็ดีก็ใช้นี่
เป็นยังไง เริ่มจับเงิน
ค่ะ ก็เริ่มดีเริ่มดีขึ้นมาเรื่อย
คิดไหมว่ามันจะดีขนาดนี้
ๆก็ไม่คิดว่ามันจะดีอย่างนี้นะ
ความสำเร็จของลุงสายบัวและกลุ่มผู้บุกเบิกอาชีพในยุคแรกทำให้ชาวบ้านเริ่มหันมาสนใจทำไม้ขุดล้อมจนถนนทั้งเส้นที่เคยเงียบเหงาก็เต็มไปด้วยร้านจำหน่ายไม้ขุดล้อมพื้นที่รกร้างก็เต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดต่างๆหลากหลายพันธุ์แต่ละครอบครัวมีทั้งรถปิกอัพรถยนต์และรถเครนคันใหม่ๆวิ่งไปมาในหมู่บ้านอย่างคึกคักสำหรับชาวชะอมแล้วความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือซึ่งหลายคนเล่าว่ากว่าจะมีวันนี้ต้องผ่านการต่อสู้มามากมาย
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยวิถีชีวิตของหมู่บ้านเรามันเปลี่ยนแปลง จากหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะว่าในอดีตเราปลูกข้าวโพดปลูกมัน เป็นหนี้ธ.ก.ส.กัน ทุกบ้านหนี้ศูนย์ก็มี วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปเพราะว่า โครงการของสมาคม PTA หรือสมาคมพัฒนาประชากร และชุมชนโดยท่านมีชัยวีระวิทยะท่านเป็นผอ.อยู่ มาสอนให้เราได้รู้เรื่องไม้ประดับอาคารสถานที่เป็นไม้ใบสวยไม้ดอกสวย
ภูมิใจมากเพราะว่าผมก็มาจากศูนย์นะ ตอนนี้ผมก็อยู่อย่างมีความสุขมีสบาย ครับอยากได้อะไรก็ได้ ทุกวันนี้นะฮะครับ เพราะผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ จะ มีเงินมีทองอะไรมาก่อนผมก็มาเริ่มต้นจากศูนย์มา
คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่ามากเลยค่ะ ตอนวิ่ง10 ล้อลำบาก มาทำไม้ก็สบายอยู่กับบ้าน ก็ไม่ต้อง ลำบากมากอ่ะ
จนมาก ข้าวปลายังเคยซื้อให้ลูกกินเลย หุงข้าวใส่เผือกอ่ะ อีกคนก็บอกอีกคนนึงก็บอกไม่กินหรอก ข้าวหมาเขาบอกไม่กินนะ ไม่กิน อะไรกันยังว่าเรามีความมานะมีความอดทนสุจริต ไม่คดไม่โกงใคร
แม้จะเริ่มจากศูนย์ แต่เมื่อฟังหลักคิดในการทำธุรกิจของคนรุ่นบุกเบิก จะเห็นว่าประสบการณ์ในการทำไม้ขุดล้อมที่แต่ละคนถ่ายทอดออกมานั้น นับว่าสุดยอด และมีคุณค่ายิ่งต่อการพัฒนาอาชีพไม้ขุดล้อมในอนาคต
ต้องซื่อสัตย์แล้วก็ขยัน แล้วถึงจะรวยได้
มันขยันและอดทนนะฮะ มันก็ต้องศึกษาเรื่องนี้พอสมควรนะครับ แต่มันก็รู้ไปเองมันไม่ได้ยากเย็นก็รู้ไปเองรู้ไปเองนะ
รูปธรรมของความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของตำบลชะอม นอกจากจะวัดจากจำนวนแผงไม้กว่า 300 แห่ง ยังสามารถวัดได้จากอัตราการว่างงานที่เป็นศูนย์ ซึ่งที่นี่ผู้สูงอายุไม่เป็นภาระของลูกหลาน เพราะมีงานทำ เช่น เพาะต้นกล้า ใส่ขุยมะพร้าว ส่วนเด็กๆ ถ้าอยากหารายได้พิเศษ ก็มีงานในสวนทำมากมาย และที่เห็นเด่นชัดก็คือ การที่ลูกหลานของเจ้าของแผงไม้ที่ไปเรียนต่อและทำงานในกรุงเทพทยอยกลับมาช่วยพ่อแม่ แถมเปิดตลาดทางออนไลน์พาธุรกิจไม้ขุดล้อมสู่การส่งออกไปหลายประเทศ
เป็นอาชีพที่นำความเจริญเข้ามาสู่หมู่บ้านแล้วล่ะค่ะแล้วก็ ทำให้ เขาเรียก นำรายได้เข้ามาทำให้ หมู่บ้านเราเนี่ยพัฒนาขึ้นดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
นายแพทย์ชาญวิทย์ วสันธนารักษ์ ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สำนักกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ซึ่งได้เดินทางมาที่หมู่บ้านนี้หลายครั้ง ได้สรุปความสำเร็จของหมู่บ้านชะอมว่า หัวใจสำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็งของชุมชน และการไม่ปล่อยโอกาสดีๆที่เข้ามาให้หลุดมือไป แต่ยังรู้จักรักษาโอกาสที่ได้มาอย่างดีด้วย
ผมเชื่อว่าเป้าหมายของเราจริงๆวันนี้ก็คือคนข้างหลังพวกเราอะ คือรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยจะภูมิใจกับตำบลชะอม ครับ แล้วก็พาตำบลชะอมให้กลายเป็นนะ โรงงานผลิตต้นไม้ของโลกจริง ๆ ขึ้นมานะฮะอย่างเมื่อกี้ถ้าใครได้เมื่อกี้ได้คุยกันนะว่าวันนี้เนี่ยเราคงไม่ได้ขายในเมืองไทยละเราขายไปสู่ต่างประเทศ
อืม ครับ
งั้นหมายถึงว่าโอกาสองค์ความรู้ใหม่ๆก็จะกลับเข้ามาสู่เด็กของเราชุมชนของเรา
เช่นเดียวกันกับคนในพื้นที่อย่างคุณสมหมายกาลสุข ประธานสภาอบต.ชะอม และเจ้าของสวนไม้ไทย ฟันธงว่านอกจากเป็นความโชคดีที่ได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์มีชัยวีระไวยทยะ การเรียนรู้จากการลงมือทำจริง ความขยันขันแข็ง ภูมิประเทศของตำบลชะอม ที่เอื้อต่อการปลูกต้นไม้แล้ว ความเข้มแข็งของชุมชน รู้จักรวมตัวกัน ช่วยเหลือกัน และการทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์ก็เป็นหัวใจสำคัญ
ความภาคภูมิใจตรงนี้นะครับที่ก่อให้เกิดเป็นอาชีพเข้มแข็งของตำบลชะอมตรงนี้ได้เนี่ย ก็คือผมคิดว่า เกิดจากการสมัครสมานสามัคคีของกลุ่มของตำบลชะอมที่เราร่วมกันที่เราช่วยกันตรงนี้มากกว่านะครับในการจะ ช่วยกันพยายามสื่อว่าของเรามีอะไรดีที่จะอวดคนข้างนอกเขาได้ นะครับเกี่ยวกับอาชีพไม้ขุดล้อมของเราแม้แต่ว่า รายได้ของเกษตรกรที่นี่ สามารถคุยได้เลยนะครับว่า ระหว่างจังหวัดกับจังหวัดหรือหมู่บ้านก็ต่อหมู่บ้าน รายได้ที่จะเข้ามาหาเกษตรกร ผมว่าชะอมไม่แพ้ตรงไหนในเขตไหน นะครับเกี่ยวกับอาชีพธุรกิจของตัวเองในอย่างนี้
อาชีพไม้ขุดล้อมไม่เพียงทำให้เจ้าของแผงไม้มีฐานะดีขึ้นดีขึ้น แต่ยังทำให้ธุรกิจเกี่ยวเนื่องดีขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะร้านขายเครื่องมือการเกษตร ซึ่งร้านนี้เปิดคู่ธุรกิจไม้ขุดล้อมมายาวนานกว่า 15 ปีแล้ว
คนนี้ คนซื้อก็มีกำลังซื้อแล้วก็ เราก็ขายได้อะเราสั่งจากบริษัทมาแล้ว เครดิตอะไร power เราก็ดี เพราะว่าเรา เมื่อก่อนนี้นะผมต้องไปเอาจากร้านเล็กๆนะ ไปเอาจากในเมืองมา แต่ตอนนี้ผมไม่ต้องเอาในเมืองแล้ว เซลล์เข้ามาหาผมเลย พอเซลล์มาหาผมเนี่ย จากบริษัทใหญ่นะมาหาผมเลย แล้วผมก็ขายในราคาในเมืองได้
สำหรับคนรุ่นใหม่ อาชีพไม้ขุดล้อมยังเป็นความภาคภูมิใจ ซึ่งจากการที่อาจารย์สมยศนครวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบำรุงธรรม ได้ร่วมส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาไม้ขุดล้อม โดยทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่น ก็ทำให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือครอบครัวทำอาชีพไม้ขุดล้อมได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันในตำบลชะอมยังมีการสร้างศูนย์การเรียนรู้อาชีพไม้ขุดล้อม เพื่อแบ่งปันความรู้ในการทำอาชีพไม้ขุดล้อมที่สั่งสมมาสู่สังคม ซึ่งได้รับความร่วมมือร่วมใจจากเจ้าของกิจการไม้ขุดล้อมเป็นอย่างดี เหล่านี้คือบางส่วนของเรื่องราววิถีชีวิตการทำไม้ขุดล้อมหมู่บ้านชะอม ซึ่งสะท้อนให้เห็นเด่นชัดว่า การช่วยเหลือ การให้ หรือการส่งเสริมชุมชนอย่างถูกทาง ตรงกับวิถีชีวิต และภูมิสังคมของพวกเขา สามารถเปลี่ยนชีวิตชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ให้เป็นผู้ประกอบการรายย่อย ที่มีส่วนร่วมในการสร้างรายได้ให้ประเทศชาติได้ ซึ่งจะเป็นแนวทางหนึ่งในการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และสังคมได้เป็นอย่างดี รวมถึงเป็นกำลังหลักในการดูแลสังคมให้มีความสุขด้วย
ฝากขอบคุณคุณมีชัยที่มาแนะนำให้หมู่บ้านของเราและชาวชะอมของเราที่มีฐานะดีขึ้นร่ำรวยขึ้นค่ะ
ขอบคุณนะผมไปขอบคุณท่านเลย
ครับดีมากเลยไม่ร้อน ผมไม่คิดว่า ผมจะดีขึ้นอย่างนี้เลย
แค่เราเท่านั้นร่วมกันสรรสร้างช่วยเติมความหวังให้ชีวิตใหม่ แล้วเราจะเห็นความจริงยิ่งใหญ่โลกจะสดใส ได้ชีวิตดีๆ เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี
เพื่อแบ่งปันความรู้ในการทำอาชีพไม้ขุดล้อม